สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะก็คือซี่โครงหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการตุ๋นตัวซี่โครงของเรานิดนึงนะ เขาจะได้เปื่อยๆ แต่ว่าขั้นตอนเนี่ยไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยหาได้ง่ายๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุดิบเนี่ยเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะมีซี่โครงหมูค่ะ ใครจะใช้เป็นแบบที่ติดกระดูกอ่อนก็ได้นะ อันนี้ของเราเป็นซี่โครงที่แทบจะไม่มีกระดูกอ่อนเลยนะคะ แล้วแต่จะใช้เนาะ ใช้ทั้งหมด หกร้อย กรัมค่ะ มีรากผักชีค่ะ กระเทียมพริกไทย อันนี้หรือว่าที่เราเรียกว่าสามเกลอนั่นเองนะคะ อันนี้เราใช้ทั้งหมด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีแบบที่ตำแล้วเหมือนของเราเนี่ยนะคะ ก็ให้ใช้รากผักชีประมาณ สองถึงสาม ราก กระเทียมจีนหรือว่ากระเทียมไทยก็ได้นะคะ ประมาณ ถ้าเป็นกระเทียมจีนก็ประมาณ ห้าถึงหก กลีบนะ ถ้ากระเทียมไทยก็ประมาณ สิบ กลีบก็ได้นะคะ แล้วก็พริกไทยดำเม็ดประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เอามาโขลกรวมกันให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ มีอันนี้เป็นเต้าเจี้ยวนะคะ เราใช้ทั้งหมด สาม ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสหอยนะคะ สอง ช้อนโต๊ะ มีน้ำตาลค่ะ เราใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นมิรินค่ะ โดยปกติเขาจะใส่เป็นเหล้าจีนกันนะ แต่ว่าเราไม่มีเหล้าจีน เราก็เลยใส่เป็นมิรินแทนนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ อันนี้มิรินถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ ถ้าใครมีเหล้าจีนก็ใส่ ไม่มีเหล้าจีนก็ไม่ต้องใส่ข้ามอันนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็มีน้ำมันงาค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะยังไม่ปรุงพวกซอสปรุงรสหรือว่าน้ำปลาก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง เอ่อ ตุ๋นกับเต้าเจี้ยวใช่ไหม เต้าเจี้ยวเนี่ยเขาจะมีความเค็มอยู่แล้ว ซอสปรุงรส เอ่อ ซอสหอยก็จะมีความเค็มนัวๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไอตัวซอสเนี่ยเราสามารถปรุงทีหลังได้เลยนะ ไม่ต้องใจร้อนปรุงก่อนเดี๋ยวถ้ามันแบบรสจัดไปแล้วมันจะแก้ได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ นิดหน่อยพอผัดเต้าเจี้ยวกับ เอ่อ สามเกลือนะคะ แล้วก็ไฟที่เราใช้เนี่ยจะเป็นไฟปานกลางนะคะ รอจนกว่าน้ำมันจะเริ่มร้อนนิดนึงนะ พอน้ำมันเขาเริ่มจะมีความร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่สามเกลือลงไปผัดเลยนะ ผัดนิดเดียวพอเขาหอมๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะ ผัดจนเต้าเจี้ยวหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ซี่โครงหมูของเราลงไป พอเราผัดจนเนื้อหมูเขาเริ่มมีความเปลี่ยนสีนิดหน่อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสลงไปก็จะมี ซอสหอยนะคะ ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ แล้วก็มิรินนะคะ แล้วเราก็ผัดให้เขาเข้ากันเนาะ ผัดจนเครื่องปรุงรสเนี่ยพอเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปเพื่อตุ๋นเขานะ น้ำเปล่านะคะ เราใส่ลงไปประมาณ หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ หรือว่าประมาณหนึ่งขวดเล็กๆนะ หนึ่งขวดเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็คนนะคะให้เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเขาเข้ากันดีแบบละลายอยู่ในน้ำอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ รอจนกว่าน้ำซุปเนี่ยจะเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนน้ำซุปเดือดเนาะ ตอนนี้นะคะตัวน้ำซุปเนี่ยเขาก็เริ่มเดือดแล้วนะ จากนั้นนะคะเราก็จะลดไฟลงให้เหลือเป็นไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะช้อนฟองที่มันลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ช้อนออกบ้างนะ พอเราช้อนฟองออกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาตัว กระทะหรือว่าหม้อของเรานะคะ แล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าซี่โครงจะเปื่อย ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังตุ๋นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องคอยมาคนสักนิดนึงนะ แบบสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีมาคนทีนึงก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวตัวแบบพวกเต้าเจี้ยว พวกสามเกลอเขานอนก้น แล้วมันอาจจะไหม้อยู่ที่ก้นกระทะได้นะคะ ก็เดี๋ยวมันจะขมแล้วก็จะมีกลิ่นไหม้นะ เพราะฉะนั้นก็คอยมาคนบ้าง แต่ว่าก็อย่าคนบ่อยเกินไปแบบ สิบ นาทีเปิดที สิบ นาทีเปิดทีอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะเปื่อยยากนะคะ อันนี้เราก็ตุ๋นทิ้งไว้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ตุ๋นมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคนดูสักหน่อยเนาะ เผื่อแบบพวกสามเกลอเขานอนก้นน่ะนะคะ เพราะว่าน้ำมันก็จะค่อยๆแห้งลงแห้งลงเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องระวังในเรื่องของการไหม้นิดนึง ตอนนี้นะคะเราก็ตุ๋นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ จนรู้สึกว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วก็ตัวซี่โครงของเราเนี่ยเขาเริ่มจะเปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะเปิดฝาดู โอเค ก็เริ่มเปื่อยแล้วจริงๆนะคะ คือว่าความเปื่อยเนี่ยเพื่อนๆเลือกเอาตามที่เรารู้สึกชอบได้เลยนะ อย่างเราก็จะไม่ได้ให้มันเปื่อยแบบขนาดหลุดจากกระดูกขนาดนั้นนะคะ แต่ก็มีความเปื่อยเคี้ยวง่ายนุ่มนะคะ ก็นั่นแหละเลือกเอาความชอบที่เราชอบความเปื่อยได้เลย ถ้าสมมติว่าขนาดนี้แล้วยังรู้สึกว่ามันยังไม่พอ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ปิดฝาตุ๋นต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้าพอแล้วเหมือนเราก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวกันนะคะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆชิมรสชาติก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไง ถ้าหากว่าเค็มถูกใจแล้วก็ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว อันนี้สำหรับเรารู้สึกว่ามันเค็มแบบ เค็มกำลังดีแล้วนะคะ ขาดแค่รสชาติหวานของน้ำตาลนิดหน่อยก็เป็นอันว่าใช้ได้นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลมะพร้าวไป น้ำตาลมะพร้าวเราไม่ได้ใส่ไปตอนแรกนะคะ เราจะใส่ทีหลังนะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ คนให้มันละลายเข้ากันน่ะนะคะ พอน้ำตาลละลายนะ เราก็จะตั้งไฟต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำมันงวดลงกว่านี้อีกนิดนึง อันนี้เนี่ยระหว่างที่ตั้งไฟเพื่อนๆจะต้องคอยคนด้วยนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มเหนียวงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเราตั้งไฟไว้เฉยๆเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นได้นะคะ อันนี้ก็คอยคนเป็นระยะเลยนะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะ น้ำงวดลงเรียบร้อยแล้วก็แห้งในขณะที่เรากำลังพอใจแล้ว คือมีน้ำนิดๆก็พอนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็เอาเขาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซี่โครงหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายเหมาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งหัดเข้าครัวนะคะ เพิ่งหัดทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมันไม่ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะ แค่ตุ๋นหมูผัดหมูนิดหน่อย แล้วก็ปล่อยเอาไว้ทิ้งเอาไว้นะคะ จนครบระยะเวลาเราก็จะได้เมนูอร่อยๆแบบนี้ไว้รับประทานแล้วนะคะ เราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวของเราลงคลิป ซึ่งเราลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเราด้วยนะ ถ้าหากว่ามีคอมเมนต์อะไรจะติชมหรือว่าจะแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ